โรงเรียนบ้านกะทะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษา จำนวนนักเรียนทั้งหมด 104 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 10 คน โรงเรียนบ้านกะทะ มีการขับเคลื่อนจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. รายงานผลการอ่านการเขียน การวางแผนงาน ได้จัดตั้งทำเนียบคณะกรรมการผู้ปกครองสายชั้น วิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ด้านการอ่าน การเขียน คิดเลข และภาษาอังกฤษ การปฏิบัติตามแผน มีการจัดการเรียนการสอนประจำชั้น ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่เสมอ มีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ส่งต่อข้อมูลอย่างชัดเจน มีการทดสอบการอ่านอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน มีการรายงานผลการพัฒนาสถานศึกษาประจำปี การปรับปรุงแก้ไข นำผลการทดสอบของนักเรียนรายบุคคล แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนและส่งต่อชั้นต่อไป ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ ได้แก่ ผลสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เฉลี่ยร้อยละ 93.33 อันดับที่ 3 ของเครือข่าย ผลสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เฉลี่ยร้อยละ 68.29 อันดับที่ 1 ของเครือข่าย และผลสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เฉลี่ยร้อยละ 44.07 อันดับที่ 2 ของเครือข่าย 2. การขับเคลื่อนจุดเน้นพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนที่จัดการเรียนรวม หรือเรียนร่วม รูปแบบการเรียนรวมของโรงเรียนบ้านกะทะ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบครูประจำชั้น เนื่องจากครูที่สอนต้องสอนรวมทั้งชั้น ครูต้องเข้าใจความต้องการของเด็กพิเศษเป็นอย่างดี ต้องสอนทักษะเดิมซ้ำอีก จนกระทั่งเด็กเกิดทักษะนั้น ทั้งนี้โรงเรียนต้องสามารถจัดการศึกษาได้หลายรูปแบบในโรงเรียนปกติทั่วไป โดยจัดให้มีสภาพแวดล้อมที่มีขีดจำกัดน้อยที่สุด 3. การขับเคลื่อนหลักสูตรต่อต้านการทุจริตศึกษา โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตรโรงเรียนพุทธศักราช 2563 หลักสูตรต่อต้านการทุจริตศึกษา ได้บูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน ตามแนวทางที่ 6 มีการนำหลักสูตรไปใช้ในทุกชั้นเรียน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานอย่างชัดเจน ดำเนินงาน จัดกิจกรรมตามรายชั้น ตามแผนการจัดการเรียนรู้ 4. การขับเคลื่อนและการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ITA ออนไลน์ โรงเรียนบ้านกะทะ ได้ปฏิบัติงานโดยยึดหลักตามมาตรฐานมีความโปร่งใส ดำเนินงานตามขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัด เป็นไปอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าผู้มาติดต่อเป็นบุคคลทั่วไป หรือรู้จักกันเป็นการส่วนตัว การใช้จ่ายงบประมาณ ได้จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี และเผยแพร่อย่างโปร่งใส คุ้มค่า ตรงตามวัตถุประสงค์ รวมถึงมีความโปร่งใสในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วย ผู้บริหารใช้อำนาจอย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ มอบหมายงานตามความเหมาะสม ความสามารถ มีการจัดทำแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างถูกต้อง 5. การขับเคลื่อนขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชั้นเรียน โรงเรียนบ้านกะทะ จัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนค้นพบวิธีการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เหมาะสม ไปสู่ความเจริญและความสุขตามอัตภาพ ครูผู้สอนได้หาความรู้และวิธีการดำเนินชีวิตมาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้เข้าใจ เพื่อให้สามารถเรียนรู้ต่อไปและดำเนินชีวิตต่อไปด้วยดี จนบรรลุจุดหมาย 6. โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ได้จัดกิจกรรมการทดลองต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักสังเกต คิดตั้งคำถาม และหาคำตอบด้วยตัวเอง อีกทั้งยังพัฒนาคุณภาพครูด้านเทคนิคการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย และสุดท้าย การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต และเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ปลูกฝังคุณธรรม รู้จักเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา อีกทั้งยังปลูกฝังให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักอดออม ไม่ฉวยโอกาสเพื่อหาประโยชน์ส่วนตน และเพื่อให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย